เดือดจะจัดคิดว่าเข้าข้างอดีตภรรยา ที่ไหนได้ผิดคาดมาก เพชร สหรัตน์ อดีตสามีนักร้องสาวตั๊กแตน ชลดา โผล่คอมเมนต์จ๊ะและเอม กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดต่อเนื่องกันเลยทีเดียว หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตน ชลดา โพสต์ฟาดเดือดถึงกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง ที่เข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตา ไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูก และยังด่าอีกฝั่งลับหลังสนุกปาก จนหลายคนคาดเดาว่าน่าจะหมายถึงคู่รักอย่างนักร้องลูกทุ่งสาวรุ่นน้อง จ๊ะ นงผณี และพิธีกรเอม วิทวัส และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก่อนที่จ๊ะและเอมจะออกมาตอบโต้ และไลฟ์สดชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งบอกว่าถ้าเกลียดกันต้องไม่พูดกัน ต่อจากนี้จะไม่ยุ่งเลย และจะไม่ไหว้ หลังจากนั้นตั๊กแตน ชลดา ก็ได้ออกมาไลฟ์สดโต้กลับเช่นกัน อีกทั้งยังฟาดกลับว่าอีกฝ่ายไม่เคยไหว้อยู่แล้ว เชิญเกลียดได้ตามสบาย กลายเป็นศึกเกาเหลาวงการลูกทุ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดจ๊ะ นงผณีได้โพสต์ภาพไลน์แชทที่คุยกับเอม โดยต่างฝ่ายต่างบอกรักกัน พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า คำว่ารักมันเป็นคำที่พูดยากสำหรับพวกเรา แต่ทุกครั้งที่พูดมันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าพร้อมเคียงข้างกันเสมอ ทุกเรื่องทุกเหตุการณ์จะทำให้คุณรู้จักใจคน อีกทั้งยังเขียนข้อความเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่า จ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ ขอบคุณจากใจจริงๆ วันนี้รู้สึกได้รับพลังบวกสุดๆนอกจากนี้จ๊ะยังแท็กไปหา เฟซบุ๊ก ของพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง และเขียนข้อความว่า อีกบ กูขอบคุณมึงด้วยนะ ซึ่งพิมรี่พายก็ตอบกลับว่า รัก และใส่อีโมจิหัวใจด้วย อีกทั้งยังเขียนข้อความเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่า จ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ ขอบคุณจากใจจริงๆ วันนี้รู้สึกได้รับพลังบวกสุดๆโดยมีทั้งคนในวงการบันเทิงและวงการเพลงลูกทุ่งต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ อีกทั้งยังมีแฟนๆให้กำลังใจนับพันข้อความ ด้านนักร้องลูกทุ่งดังอย่างเพชร สหรัตน์ อดีตสามีของตั๊กแตน ก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิชูสองนิ้วด้วย